อ๋อพิชชี่เขาเรียกว่าเป็นกาแฟแอร์เมส ค่ะวันนี้ก็จะมาแกะกล่อง Unbox Bacha Coffee นะคะที่ซื้อจากสิงคโปร์ให้ดูกัน ซึ่งอันเนี้ยข้างในมันก็จะเป็นกาแฟแบบเขาเรียกว่ากาแฟ drip ใช่ไหมเออแล้วเขาจะมีให้เลือกแบบอุ้ยอันนี้เรียงถูกไหมเนี่ยเออมันก็จะมีแบบหลายหลายแบบหลายกลิ่นหลายรสมากฉันซึ่งเป็นคนแบบไม่กินกาแฟ แต่ก็คือแบบไปเลือกมากับลาลาเบลมา รู้สึกว่าที่อร่อยคือสิงคโปร์ Morning เนาะใช่ไหม
หอมหอมแบบกลิ่นมันหอมหอมแนวโกโก้
เออมันจะหอมใช่ จะแบบไม่แรงไม่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ คือมีหลายอันมาก อันนี้อะไร นี่ อันนี้สิงคโปร์จะเป็นแบบนี้จะหน้าตาจะคล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าเกิดเราหยิบใช่ไหมเวลาไปจ่ายเงินอ่ะ เขาก็จะบอกว่า มาดามซื้อเพิ่มสิถ้าเกิดซื้อ3แถม1นะ อะไรแบบนี้ ซึ่งมีป้ายแปะว่าซื้อ3แถม1ก็คือเราต้องหยิบเลือกก่อน แล้วก็เลือกเสร็จแล้วเขาค่อยบอกเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มาดูข้างในกัน อันนี้เป็นอันที่แกะแล้ว มาแกะให้ดู ไฮโซมาก อ๋อพิชชี่เขาเรียกว่าเป็นกาแฟแอร์เมส เพราะว่ามันเป็นสีส้มแบบส้มแอร์เมส ไว้ไหนดี ฟิง ไฮโซป้า ที่สุด นี่ อันนี้จะเป็นแบบวิธีการทำ ก็คือเป็นแบบกาแฟ drip แหละ กาแฟซองๆแหละ เออ ในหนึ่งถุงมี เอ้ย ในหนึ่งกล่องมี12ถุง12 bag ราคา เอ้ย เดี๋ยวเอานี้ก่อนโชว์ก่อน มีนี่ด้วย เป็นคล้ายๆกับแบบ เล่ามีคอลเลกชันอะไรบ้าง มี แบบมันจะมีทั้งแบบเป็น fine coffee นะ ที่เป็นพวกที่เราซื้อมา แล้วก็เป็นพวกที่แบบ ส่วนอันนี้มันจะเป็น เหมือนกัวเตมาลาบราซิลอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าน่าจะเข้มกว่าอันนี้ เขาจะมีบอกอะความเข้มเออความ strength อันนี้ จะบอก2ใน 5ก็คือเข้มแค่นี้แหละ เข้มแค่ระดับ2ไม่ได้ซื้อเข้มเยอะเพราะว่ากินไม่เป็น เอ้ยอันนี้ ตัวเอธิโอเปียนี้จะเข้ม3ระดับ3ใน5แล้วก็เขาก็จะมาพร้อมกันกับถุง ซึ่งถุงเนี้ยไฮโซมาก ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแค่แบบถุงส้มธรรมดาใช่ปะแต่ว่าข้างในก็คือ นี่มีสีทองด้วย แล้วก็เขาก็ถามเลยว่าแบบเอ้ย you จะเอากี่อันเอ้ยจะเอากี่ bag เออ ก็คือเหมือนแบบซื้อเป็นของฝากอะเนาะ ราคาก็น่ารักนะไม่ได้แพงมากเวอร์ อย่างอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคิดราคาซื้อ3แถม1มาแล้วอะตกกล่องละประมาณ600 บาท ซึ่งก็ตกถุงละใช่ bag ละ50ก็รับได้ซึ่งเทียบกับคุณภาพก็โอเนาะใช่ไหมแล้วถ้าเกิดสมมติไปกินที่ร้านนะเขาก็จะมีแพ็กเกจซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะใส่ภาพให้ดูแพ็กเกจเขาก็จะมีตัวกาแฟแล้วก็จะเลือกได้ แล้วก็จะมาพร้อมกับวิปครีม แล้วทีนี้เลือกได้ด้วยนะว่ากาแฟเนี่ยจะเอากาแฟแบบร้อนหรือกาแฟแบบเย็นเออแล้วเขาก็จะมีไอ้แท่งๆที่มันเป็นน้ำตาลมาให้เอามาไว้คน แต่ว่าน้ำตาลนั้นถามว่าละลายไหมไม่ละลายค่ะเออแล้วก็จะมีหลอดอันนี้หลอดไฮโซมากจะเป็นหลอดแก้วเออซึ่งถ้าเกิดสมมติใครอยากได้แต่ไม่ได้ซื้อ take away ใช่ป่ะก็สามารถซื้อหลอดแก้วกลับได้ด้วยจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ราคาแพงเหมือนกันเออแล้วก็เซตนั้น เซตนั้นอะไอเซต take away อะราคาประมาณเท่าไหร่8เหรียญมั้ง8 SGD ก็ไฮโซเอาไว้ถ่ายรูปแบบเก๋ๆสวยๆได้ แนะนำใครไปสิงคโปร์นะ ต้องแวะ Bacha Coffee